ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางสาวชลก็ได้มีเป็นไม้ประดับนะคะ มาให้เพื่อนๆได้รู้จักนะคะ ใครที่ชอบปลูกไม้ประดับ หรือกำลังมองหาไม้ดอกไม้ประดับปลูกอยู่นะ วันนี้สาวชลพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นนะคะ เป็นต้นเสน่ห์จันแดงนะคะ ต้นนี้เป็นพุ่มใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะ ใครที่ชอบหรือกำลังหาไม้ปลูกเลี้ยงอยู่นะคะ วันนี้ก็ดูต้นเสน่ห์จันแดงนะคะ แล้วรับไปพิจารณาแล้วหาไปปลูกกันเนาะ เสน่ห์จันแดงเนี่ยเป็นความเชื่อของคนโบราณโบราณนะคะ ว่าปลูกไว้หน้าร้านหน้าบ้านประดับบ้านเรือนนะคะ จะทำให้มีเสน่ห์นะคะ ผู้คนรักใคร่หลงไหลนะคะ เป็นเสน่ห์ที่ปลูกไว้มุมไหนก็สวยค่ะ ลักษณะของใบเขาจะเป็นใบเว้านะคะ เป็นรูปหัวใจใบใหญ่ ใบจะเป็นใบเขียวมันออก ออกเลื่อมๆนะคะ เป็นใบมัน ก้านใบก็จะเป็นสีแดงนะคะ เสน่ห์จันแดง ตระกูลเสน่ห์จะมีสี่ชนิดนะคะ อย่างเช่น เสน่ห์จันแดง จันขาว จันดำ แล้วก็จันเขียวนะคะ ส่วนมากจะพบจันแดงเยอะ จันแดงเนี่ยหาง่าย จันดำกับจันขาวหายากนะคะ จันเขียวก็ยังพอหาได้ ปลูกประดับบ้านเรือนนะคะ ก็จะช่วยให้บ้านร่มรื่นน่าอยู่อาศัยนะคะ เป็นไม้ประดับที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะ ชอบอยู่ที่ร่มรำไรค่ะ ประโยชน์ของสรรพคุณของเสน่ห์จันแดงก็มีอยู่คร่าวๆนิดหน่อยนะคะ ประโยชน์ของเขาคือใช้ทาภายนอกนะคะ ใบรักษาแผลได้ วันนี้ก็ฝากให้เพื่อนๆรับชมเสน่ห์จันแดงค่ะ